สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะเห็นข่าวล่าสุดนี้กันไหมคะ ทางคุณมะเดี่ยวแสนรักค่ะ คือผู้จัดการของบอสโจนั่นเองค่ะ เกิดอีหยังขึ้นคะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บอกว่าเข้าใจว่าเป็น เอฟ ซี ก็ควรอยู่ในกรอบของ เอฟ ซี ไม่ใช่ทำตัวเป็นพ่อแม่เขา แฮชแท็กสะกดออกไหมคำว่ามารยาทนี่ค่ะ โพสต์นี้นะคะ พอโพสต์ลงไปค่ะ แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตนะคะ ได้แชร์กันว่อนเลยค่ะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆค่ะสำหรับผู้จัดการนะคะบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ คุณผู้ชมค่ะเป็นยังคือได้ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ที่จริงน่ะมันก็ถูกของแกนะคะ บอกว่าเข้าใจว่าเป็น เอฟ ซี ก็ควรอยู่ในกรอบของ เอฟ ซี จริงค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ทำตัวเป็นพ่อแม่เขาสะกดออกไหมคำว่ามารยาทนี่แหละค่ะ อันนี้กับบ่ได้รู้นะคะว่าหมายถึงนางเอกคนใดหรือศิลปินคนไหนนะคะ ไม่รู้จริงๆเลยค่ะ หรือถ้าเป็นคนหนึ่งคนไหนนะคะ ในวงค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็น เอฟ ซี นะคะ เราต้องให้เกียรติศิลปินค่ะ แล้วก็มีมารยาทนะคะ ไม่ว่าจะทั้งต่อหน้าเวทีค่ะ หรือแม้กระทั่งในโลกโซเชียลค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะชอบไม่ชอบนะคะ ยังไงนะคะ เราก็ต้องให้เกียรติศิลปินค่ะ เพราะว่าเราพูดถึงเขาเขาเสียหายหรือเปล่า ถ้าเขาเสียหายขึ้นมาแล้วมันไม่เป็นความจริงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เขาฟ้องกลับเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรก่อนที่จะพูดอะไรให้คิดดีๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องมานี่ก็หนักพอสมควรค่ะ แล้วก็มีทางเพจนะคะ คนมักหมอลำค่ะได้เอารูปภาพนะคะ ของคุณมะเดี่ยวแสนรักเนี่ยกับน้องอุ๋งอิงมาลงค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าอย่าทำตัวเป็นพ่อแม่เขาผู้จัดการบอสโจฟาดแรง ถึงจุดๆๆหมายความว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจุดๆๆนี่คือใครคะมีใครอยากรู้บ่ทางเราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะจังใดนะคะกะคอยติดตามกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเรื่องนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเป็นศิลปินเนาะค่ะสปิริตมันต้องสูงเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกอย่าง เอฟ ซี นะคะมีผลต่อศิลปินไหม เอฟ ซี นะคะมีผลต่อศิลปินไหมทางจีนเองนะคะคิดว่า เอฟ ซี นี่มีผลต่อศิลปินเด้ค่ะพี่น้องค่ะบางคนจะดีจะแย่นะคะขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี หมดเลยค่ะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ เอฟ ซี คือตัวเราทำเองใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าหลายๆคนขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะคะคุณผู้ชมค่ะจะให้ เอฟ ซี มาจัดแจงในชีวิตของเราไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนนะคะตั้งคำถามเองแล้วก็ตอบเองค่ะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากๆนะคะ แบบว่าไปคอมเมนต์ในทางที่บ่ถูกนะคะพี่น้องค่ะแล้วไปคอมเมนต์ในทางที่บ่ถูกบ่ควรเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ทำให้คนคนนั้นนะคะโดนชาวเน็ตโจมตีเยอะมากๆนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดค่ะก็คือไปตัดสินใจนะคะแทนศิลปินค่ะ แล้วก็ไปเรียกร้องศิลปินนะคะคุณผู้ชมค่ะคือทางคุณมะเดี่ยวเองนะคะ ก็ได้บอกไปว่าไม่ใช่ ทำตัวเป็นพ่อเป็นแม่เขาสะกดออกไหมคำว่ามารยาทนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แฟนคลับหลายคนนะคะออกมาจับเป็นประเด็นเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะมารยาทจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะการคอมเมนต์หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีมารยาทจริงๆนะคะบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดปึ๊บปั๊บเด้ค่ะพี่น้องค่ะอย่างอันนี้นะคะก็บอกว่าสะกดออกไหมคำว่ามารยาทใช่ไหมคะคุณผู้ชมมารยาทนะคะหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางคนรู้จักแต่ไม่ทำก็มีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นโพสต์จากคนมักหมอลำค่ะแล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้เยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะขอบเขตของแฟนคลับ เอฟ ซี หนึ่งต้องดูแลผลงานแบบมีสติว่าทุกอย่างเป็นการแสดงบนเวทีหรือตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบเมื่อลงมาหลังเวทีมันจะได้คนละกี่บาทนี่นะคะสองต้องดูแบบไม่มีความทุกข์ใจสามต้องไม่ก้าวก่ายชีวิตศิลปินเอาศิลปินมาเปรียบเทียบกันจนเกิดดราม่าสี่ทุกบทบาทให้หัวหน้าวงเป็นผู้กำหนดดีกว่าที่เราไปสั่งนี่สั่งนั่นทำเหมือนเป็นหุ้นส่วนวงเขาห้าต้องรู้ขอบเขตของ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบางท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นจากชาวเน็ตค่ะจริงๆต้องรู้ขอบเขตรู้ความอ่า เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ว่าต้องทำตัวยังไงนะคะคุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าจะให้ศิลปินนะคะทำตามใจเราทุกอย่างอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเข้าใจศิลปินเขาก็เห็นงานของเขา เอฟ ซี ก็คือผู้ต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็ support ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอื่นๆที่เราต้องการให้เขาเป็นค่ะมาทำไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาค่ะเป็นเรื่องของศิลปินเขาตัดสินใจเองเขาทำเองหน้าที่ เอฟ ซี ก็คือให้กำลังใจ support แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ชาวเน็ตยังออกมาบอกอีกนะคะบอกว่าสนับสนุนทุกๆผลงานและแนะนำในสิ่งที่ดีครับบ่แม่นซี้นิ้วสั่งซุมเจ้าเข้าใจบ่คำว่าแนะนำกับซี้นิ้วสั่งมันบ่คือกันเด้นี่นะคะ ถ้ารักน้องก็อย่าหาทำเด้อจ้าออกความคิดเห็นได้แต่อย่าสั่งจ้า รู้เลยครับมีคนเดียวตลอดคอมเมนต์ตลอด นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่มีคนมาคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะยาวเหยียดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจินจะขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ ซาเบิดอยู่นี่ยากนำศิลปินเขาเบิดซุแนว ความเป็นส่วนตัวจักอยู่สายเบิงหมอลำละทุกซุมื้อนี่เพราะคนเบิงบ่จบแค่หน้าเวทีฮู้จักเบิดชีวิตเขาศิลปินแนวใดแบบใด ก็คือบางเรื่องบ่ทันฮอดตัดสินใจหัวหน้าวงต้องแบกภาระปากท้องลูกน้องบ่พอสังคม เพราะว่าเขาจากจริงบ่แม่นหรือบ่แม่นแชร์ยับบางเรื่องหลังเวทีท่านรู้กันอยู่เวทีหน้าหน้าเวทีคือม่วนกุบ เครื่องเสียงจนสังกะสีเปิดกะบ่ดังคุยกันเองผิดกันเองบัดนี้ออกหน้าถ่ายรูปโพสต์วันนี้หมอลำที่บ้านไม่ดูนะคะแม่ไม่ปลื้มหักว่าดอกว่าซั่นว่าปูสาดแต่ก่อนบ้านเขาพูนว่าซั่นรถหมอลำเหยียบสาดบ่ได้บาด พอเพิ่นบ่ได้เป็น เอฟ ซี วงนี้ ข่อยจั่งแม่นจ้างให้เลาตีเขาคักทิปหมอลำว่าซั่นนี่ ใกล้ล่มละลายแล้วค่ะยากแต่นำชีวิตเขาหลายสังคมเฮาสุดนี่นะคะคุณผู้ชมคะ มีแฟนคลับหลายๆคนมาแสดงความคิดเห็นค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะกับบ่แน่ใจคือกันนะคะทางอ่าคุณมะเดี่ยวแสนรักนะคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะ เอฟ ซี ใครนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะก็ต้องทราบจากอ่าคนที่บอกก่อนนะคะทราบจากบอสโจก่อนนะคะกับเป็นกำลังใจค่ะให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็บอสโจด้วยแล้วกันนะคะขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอฟ ซี แม่ๆหลายๆคนนะคะที่เอาแต่ตามใจเจ้าของค่ะแต่มันไม่ใช่นะคะศิลปินเขาก็มีหน้าที่ของเขา เอฟ ซี เราก็ support ไปช่วยเหลือไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางอีสานออนทัวร์นะคะขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ Channel YouTube อีสานออนทัวร์ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ